โบว์ เมลดา เจอถามเรื่องแสดงฝีมือ เป็นนางเอกสาวสวยและเก่งมากเลยทีเดียวสำหรับโบว์ เมลดา ที่ตอนนี้อยู่ในสังกัดของช่อง สาม ถ้าใครติดตามจะรู้ดีว่าโบนั้นเป็นนางเอกสาวสวยนอกจากความสวยแล้วยังมีความสามารถอีกมากมาย ทั้งเดินแบบเล่นละคร ถ่ายแบบและร้องเพลง และล่าสุดมีประเด็นดราม่าขึ้นมาสำหรับผลรางวัลนักแสดงนำหญิงโทรทัศน์ทองคำครั้งที่ สามสิบหก นางเอกสาวจากช่อง สาม โบว์ เมลดา จากละครมนรักหนองผักกะแยง คว้ารางวัลไปครอง โดยงานนี้ดูเหมือนชาวเน็ตจะไม่ค่อยเห็นด้วยกับผลรางวัลสักเท่าไหร่ เพราะมองว่ายังไม่ได้แสดงฝีมืออะไรมากมาย จนสามารถเอาชนะคู่แข่งที่บทยาก และท้าทายกว่าหลายๆคนที่คว้ารางวัลไรครองได้ ในขณะที่ฝั่งแฟนคลับของสาวโบ ให้กำลังใจบอกว่าเหมาะสมกับรางวัลแล้ว รางวัลนักแสดงนำหญิงไม่จำเป็นต้องบทดราม่าแรงๆ ขอแค่แสดงให้คนดูเชื่อว่าเป็นตัวละครนั้นได้สนิทใจพอ